ในยุคนี้นะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้ยินเรื่องราวของ AI นะครับที่เขาเข้ามามีบทบาทมากมายกับชีวิตประจำวันของพวกเรา แล้ว AI ครับจะมาทำให้อาชีพของเรานั้นหายไปบ้างหรือไม่ วันนี้ผมมีประมาณ 5 อาชีพนะครับที่จะมาแบ่งปันให้ฟังครับว่ามีโอกาสที่จะตกงานมาก ๆ เพราะว่า AI เข้ามาทำงานแทนนี่แหละนะครับ อาชีพที่1นะครับก็คืออาชีพ consult นั่นเองนะครับอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าไปขอคำปรึกษาครับอยากรู้ว่าจะทำธุรกิจอย่างไร เป็นที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ ที่ปรึกษาในด้านของการทำงาน ที่ปรึกษาด้านจิตใจต่างๆนะครับเรื่องราวเหล่านี้ไม่แน่นะครับ ต่อไปเราอาจจะไม่ต้องถามคนแล้วก็ได้ เราอาจจะไปถามโปรแกรม AI ต่างๆ หรืออย่าง ChatGPT ก็อาจจะสามารถให้คำตอบได้ครับ อาชีพที่ 2 ที่น่าสนใจว่าอาจจะถูกแย่งงานโดย AI ไปได้นะครับ ก็คืออาชีพทนายความนั่นเองนะครับ อาชีพทนายความนะครับก็อยู่บนพื้นฐานของแม่บทกฎหมายว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรื่องราวแบบนี้ใครกันบ้างที่จะถือว่าทำผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมาย หรือถ้าทำผิดเนี่ยจะโดนโทษเท่าไหร่ถูกไหมครับ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้มีกำหนดไว้หมดอยู่แล้วนะครับ แล้ว AI ก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ทั้งหมด และให้คำตอบกับเราได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ อาชีพที่3นะครับอาชีพคุณครูนั่นเองนะครับ แน่นอนนะฮะว่าพอเราเนี่ยสามารถหาคำตอบได้จาก AI ทั้งหมดแล้วคำถามก็คือ แล้วคุณครูจะเก่งไปกว่า AI ได้ยังไงครับ ในเมื่อ AI เคยอ่านหนังสือมาเป็นล้านๆเล่ม คุณครูอาจจะอ่านหนังสือมาไม่ถึงเป็นล้านเล่มนะครับ ดังนั้นเนี่ย AI ก็มีโอกาสที่จะมาแทนที่งานของคุณครูได้นะครับ ทีนี้มาดูอีก 2 อาชีพครับ อาชีพที่4นะครับก็คืออาชีพที่ทำซ้ำๆครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็น repetitive นะครับก็คือทำซ้ำๆนั่นเอง อาชีพอะไรบ้างครับที่ทำซ้ำๆยกตัวอย่างเช่น อาชีพแจกบัตรที่จอดรถครับ สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เราไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ หลายๆห้างโดยเฉพาะห้างใหญ่ๆเนี่ยเราไม่เจอกับคนแจกบัตรที่จอดรถแล้วนะครับ บางที่นะครับขาออกเองเนี่ยเราจะจ่ายเงินยังไม่เจอกับคนคิดเงินเลยนะครับ เราเป็นคนขับรถเอง เราก็ต้องจ่ายเองนะครับเนี่ยครับคืองานที่เขาเรียกว่า repetitive นะครับ งานที่ทำซ้ำๆงานแบบนี้ครับจะถูกแทนที่ด้วย AI ได้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็อีกงานอีกประเภทหนึ่งนะครับ งานแบบที่5นะครับก็คืองานที่เขาเรียกว่าเป็นงานรูทีนก็คืองานที่ทำซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปอีกนะครับ อย่างเช่น งานคนขับรถบรรทุก คนขับรถขนส่งนั่นเองนะครับ สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยนะครับก็เข้าถึงพวกเราทุกคนแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เต็มที่ 100%แต่มันก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ดังนั้นลองมาดูนะครับว่าเรามีอยู่ในอาชีพไหนบ้างนะครับ อาชีพไหนที่ใกล้เคียงกับเราบ้าง ลองดูนะครับว่าถ้ามันหายไปแล้วพวกเราจะปรับตัวกันอย่างไรครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ